ติ๊ก ชิโร่เผยสภาพจิตใจลั่นเวลาอยู่กับตัวเองน่ากลัวมาก จากเหตุการณ์สุดสลด ติ๊ก ชิโร่ขับรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์บนสะพานสุขาภิบาล 5 มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตที่เกิดเหตุ ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งคน คือน้องจูเนียร์ที่รักษาตัวอยู่นานกว่า 3 เดือน ต่อมาติดเชื้อในกระแสเลือด เสียชีวิตลงวันที่ 18 มกราคม 68 ที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้ วันที่ 23 มกราคม 68 ติ๊ก ชิโร่ตั้งโต๊ะแถลงข่าว พร้อมเผยความรู้สึกบอกว่า ถามว่าความรู้สึกผมเป็นยังไงผมเลยได้เลยนะครับ ว่าถึงแม้จะเห็นหน้าตาท่าทางดูแข็งแรง แต่จิตใจผมเนี่ยแตกสลายยุ่ยเป็นเหมือนผุยผงไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตผม ทำให้ผมเวลาอยู่กับตัวเองมันน่ากลัวมากครับ เจอเรื่องนี้เหมือนตายทั้งเป็น ถ้าไม่มีใครรู้เหมือนน้ำตาตกใน เหมือนจูกอกไปเลย ผมคิดว่าเราทั้งสองครอบครัว ผมพูดอยู่เสมอว่าเรารู้สึกสูญเสียอย่างมาก ทั้งร่างกายและจิตใจ ถ้าผมเลือกได้ และขอได้คงจะไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมา เป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถต้านทานได้ แต่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว เราต้องยอมรับความเป็นจริง หาทางแก้ไขเยียวยาหาหนทางให้สองครอบครัวดำรงชีวิตก้าวเดินต่อไปได้ ผมรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สูญเสียอย่างมาก ในอายุขนาดนี้เราผ่านวิกฤตมาด้วยกัน ตั้งแต่โควิด มาจนถึงอะไรก็ตามที่ทำให้เราไม่แข็งแรงเหมือนสมัยก่อน อายุหน้าที่การงานของผม อาจไม่ใช่ช่วงเวลาที่สามารถบันดาลทุกอย่างไปตามความรู้สึกเราได้ สิ่งหนึ่งที่ผมทำได้ดีที่สุด ผมเป็นนักร้องเป็นนักแต่งเพลงคิดว่าทำยังไงให้เยียวยาทุกด้านได้ แต่งเพลงและขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ ขอมอบเพลงนี้ให้กับเขาให้รายได้ทุกบาทเข้าไปสู่น้องเมจิและน้องจูเนียร์ให้เป็นการเยียวยาได้อีกทางหนึ่ง